ฮัลโหลได้ยินครูไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเห็นไหมครับเห็น PowerPoint ไหม
เห็นค่ะ
โอเคนะครับเห็นนะสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่32นะครับเราจะต่อกันในเรื่องของการออกแบบงานทัศนศิลป์ในวัฒนธรรมไทยแล้วก็สากล ในเรื่องนี้นะครับเราจะเรียนกันทั้งหมด2สัปดาห์นะครับ นักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นใดเป็นการออกแบบงานทัศนศิลป์ในวัฒนธรรมไทยครับ
ชิ้นแรกค่ะ
ชิ้นแรกใช่ไหมครับชิ้นทางซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับถูกต้องนะครับนะ ชิ้นทางซ้ายมือนะครับถูกต้องนะครับเป็น ผลงานที่ชื่อว่าคุยทิพย์นะครับเป็นผลงานของศิลปินก็คือคุณเขียนยิ้มสิรินะครับเป็นการออกแบบงานศิลปะไทยนะครับตามแนวคิด แบบไทยประยุกต์นะครับ เรามาดูการออกแบบงานทัศนศิลป์กันนะครับในไทยและสากลก็จะแบ่งออกเป็นของไทยกับของสากลนะครับ งานในศิลปะไทยเนี่ยก็จะเป็นงานศิลปะในลักษณะของแนวอุดมคตินะครับนะ Impressionist นะครับอุดมคติก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะแนวความคิดการสร้างสรรค์นะครับตามความเชื่อความศรัทธานะครับ เราสู่ความเป็นจริงของธรรมชาติที่จริงก็คือเป็นแนวความคิดเกี่ยวกับ ของช่างอะช่างที่เขา สร้างสรรค์หรือศิลปินที่เขาสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาคือในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าช่างศิลป์นะครับนะในช่างศิลป์ของไทยเรานะครับในสมัยนี้ก็จะมีการเรียกเป็นทั้งช่างศิลป์แล้วก็มีทั้งศิลปินนะครับเป็นผู้ที่สร้างสรรค์งานศิลปะนะครับเพราะฉะนั้น แนวอุดมคติเนี่ยก็คือความเชื่อความคิดนะครับ คือแนวความคิดของคนที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะของไทยขึ้นมานะครับนะ มันก็จะไม่เหมือนจริงนะครับนะมันเป็นงานศิลปะที่ สร้างมาจาก ความคิดและจินตนาการของเขานะครับว่าเฮ้ย มันจะต้องเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะก้อนหินของเขาจะต้องเป็นลักษณะแบบอย่างนี้ นกจะต้องเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับนะจะ มีความวิจิตรพิสดารขึ้นไปนะครับนะแต่ก็ยังคงพัฒนาสู่ความ จริงของธรรมชาตินะครับมาเรื่อยๆด้วย ก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะของงานศิลปะเนี่ยนะครับแนวอุดมคติเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นในเรื่องของแนวความคิดแบบประเพณีนะครับ แนวความคิดแบบ ประยุกต์นะครับแล้วก็แนวความคิดแบบ ร่วมสมัยนะครับนี่ก็เป็นศิลปะแบบอุดมคติของไทยเรานะครับนะมีทั้งประเพณีมีทั้งการประยุกต์แล้วก็ร่วมสมัยนะครับการประยุกต์ก็คือ การนำเอา ศิลปะหรือ ของไทยเราไม่ว่าจะเป็นลวดลายงานประติมากรรมศิลปจิตรกรรมพวกนี้ มาประยุกต์มาดัดแปลงเพิ่ม รายละเอียดเพิ่มความอ่อนช้อยเข้าไปให้มันมากขึ้นนะครับ นะหรือ แบบร่วมสมัยก็จะมีการนำเอางานศิลปะของตะวันตก นะครับ เข้ามารวมกันนะครับมาผสมผสานนะครับนะให้เป็นงานศิลปะที่มีความอินเตอร์มีความเป็นสากลมากขึ้นมีความเป็นการร่วมสมัย นะครับมีกลิ่นอายของศิลปะตะวันตกเข้ามานะครับผสมผสานของงานศิลปะไทยอย่างเงี้ย ส่วนแนวประเพณีเนี่ยประเพณีเราอยู่แล้วก็คือเป็นการเขียนนะครับ งานศิลปะไทยเนี่ยรูปแบบดั้งเดิมของไทยเรานะครับก็เรียกว่าแนวแบบประเพณีนะครับก็จะเป็นแบบประเพณีแบบแนวประเพณีประมาณนี้นะครับ เรามาดูแบบประเพณีนะครับอันนี้เป็นแนวคิดแบบประเพณีก็คือเป็นลักษณะของการเขียน งานจิตรกรรมนะครับนะผสมผสานกันนะครับ ระหว่างธรรมชาติแล้วก็แนวคิดของผู้ที่สร้างสรรค์งานศิลปะซึ่งรูปแบบประเพณีนี้ก็จะเป็นลักษณะงานแบบสองมิติ นะครับงานศิลปะไทยก็จะเน้นเส้นโค้งเป็นหลักนะครับอันนี้เป็นภาพวาดนะครับ ภาพวาดชาดกนะครับในตอนที่ กินรีเนี่ยนะครับมาถอดปีกถอดหางแล้วก็ลงเล่นน้ำนะครับแล้วก็มีพรานป่านะครับนะซุ่มอยู่ตามต้นไม้นะครับคอยจะจับกินรีไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นภาพชาดกนะครับ ภาพต่อมานะครับนะ <coughs> ไปเร็วเลยเมื่อกี้โทษทีนะครับกลับนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นงานศิลปะแบบประเพณีเหมือนกันนะครับนะการใช้สีสันนะครับที่ฉูดฉาดนะครับนะครับสวยงามนะครับลายเส้นนะครับนะเห็นไหมครับ มามีความโค้งนะครับอ่อนช้อยนะครับนะรวมถึงลายกระหนกต่างๆนะครับนิยมใช้เขียนสีแบบเรียบๆไม่มีมิตินะครับเป็นลักษณะเป็นแบนนะครับนะเราเรียกว่างานลักษณะสองมิตินะครับเป็นงานการเขียนภาพไทยประเพณีนะครับแบบอุดมคติขึ้นเหนือความจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของงานประติมากรรมรูปสิงห์นะครับก็จะเป็นงานศิลปะแบบประเพณีของไทยเราเหมือนกันนะครับ นะจะเป็นลักษณะงานปั้นมั่งนะครับอันนี้จะเป็นงานปั้นลักษณะแบบลอยตัวนะครับนะเป็นรูปสิงห์ ส่วนอันนี้นะครับนะจะเป็นศิลปะแบบประยุกต์นะครับเป็นแนวแบบแนวไทยแบบประยุกต์นะครับนะเป็นแนวอุดมคติเหมือนกันนะครับ มีการผสมผสานนะครับนะครับความเป็นไทยนะครับซึ่งใส่ ความมีแสงและเงา มีมิติเข้ามานะครับนะดึงเอาความเป็นสากลเข้ามาด้วยนะครับมีประยุกต์เอาเป็นความสากลเข้ามานะครับ นะให้ดูลักษณะแบบมันไม่ใช่ลักษณะเหมือนงานสองมิติแล้วนะเป็นงานลักษณะแบบว่า ภาพลวงตาสามมิติประมาณนั้นนะครับนะแล้วก็จะมีการใช้ น้ำหนักของสีเนี่ยที่มีความแตกต่างกันและนะครับจะไม่เหมือนแนวประเพณีนะครับประเพณีก็คือใช้ เพียงสีเดียวนะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นแบบประยุกต์ก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับนะแต่ก็ยังคงความศรัทธาในเรื่องของศาสนาอยู่ ต่อมานะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นภาพแบบประยุกต์เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของงานประติมากรรมแบบประยุกต์เหมือนกันนะครับนะ ก็จะมีการ ใส่นะครับ ความ เหมือนกับธรรมชาติเข้าไปนะครับสอดแทรกเข้าไปนะครับในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อลำตัวนะครับ ต่อมานะครับเป็นแบบสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นแบบร่วมสมัยนะครับเป็นการ ดึงเอาความเป็นศิลปะของตะวันตกเข้ามาผสมผสานนะครับ เป็นการผสมผสานความเขาเรียกว่าความแตกต่างความไม่ลงตัวที่ลงตัวนะครับนะ นำเอาสิ่งที่มันเข้ากันไม่ได้เอามารวมกันนะครับแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับในรูปแบบของความเป็นสากลเข้ามา ในการเป็นผสมผสานเป็นการสร้างงานศิลปะนะครับ ที่ ใช้จินตนาการแล้วก็ความคิดของศิลปินล้วนๆนะครับนะ ศิลปะประเภทนี้นะครับจะพัฒนาไปสู่ความเป็นสากล ได้ง่ายนะครับนะเพราะมีการดึงเอาความเป็นสากลนั้นเข้ามานะครับ เพื่อให้คนต่างชาตินะครับ ได้มองเห็นแล้วก็ยอมรับแล้วก็ หมายถึงว่าคนต่างชาติสามารถมองแล้วก็รับรู้แล้วก็เข้าใจในงานศิลปะนะครับที่ศิลปินผู้สร้างสรรค์นั้นได้สร้างสรรค์ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับงาน ศิลปะแบบร่วมสมัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นผลงานของ คุณถวัลย์ดัชนีครับหรืออาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับคนนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปสักครู่หนึ่งนะครับ ภาพเมื่อกี้นี้นะครับ อันเนี้ย จะเป็นผลงานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับ หรือผลงานของถวัลย์ดัชนีนะครับ ลักษณะการเขียนภาพเนี่ยก็จะดุดันนะครับนะจะเน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อ พละกำลังนะครับ นะกล้ามเนื้อพละกำลังความแข็งแกร่ง ความดุดันความน่ากลัวนะครับ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่ง ลักษณะของ ความเป็นไทยแขวงอยู่นะครับนะซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ การวาดนะครับ รูปแบบของความดุดันของสัตว์นะครับ ต่างๆ นานาชนิดนะครับ ที่เข้ามารวมกันนะครับ สังเกตที่ว่าจะเป็นกรงเล็บหรือเขี้ยวนะครับ หรือกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ จะดูแล้วมันจะมีความดุร้ายความน่ากลัว นะครับ แต่มันก็ยังคงเป็นความสง่างาม อันนี้ถวัลย์ดัชนีเนี่ยนะครับ เขาก็เป็น ศิษย์รุ่นท้ายๆของ อาจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับนะผลงานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแนวการวาดภาพคนวาดภาพสัตว์นะครับนะแล้วก็คนสัตว์ที่ผสมผสานกันนะครับ ก็ จะมักวาดในลักษณะที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้นี้ลักษณะแบบ แสดงพละกำลังความดุดันนะครับ นะความกำยำความใหญ่โตนะครับ แล้วก็จะใช้โทนสีที่ ออกแนวขุ่นๆหน่อย อาจจะเป็นโทนสีขาวสีดำนะครับ เน้นในเรื่องของแสงเงาและมิติมากนะครับ เป็นงานพิเศษนะครับ ผสมผสาน ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับนะ อาจารย์ถวัลย์ดัชนีเนี่ยนะครับได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าท่านก็ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติใน สาขาจิตรกรรมนะครับ ในพุทธศักราช 2544 อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ งานศิลปะแบบ ร่วมสมัยนะครับ เป็นงานศิลปะไทยนะครับ แบบร่วมสมัย ก็จะมีการสอดแทรกนะครับนะความเป็นสากลเข้ามานะครับ อันนี้นักเรียนนะครับ คิดว่าผลงานชิ้นใดเป็น ผลงานทัศนศิลป์ในวัฒนธรรมไทยครับ เอา จิรนันท์ครับจิรนันท์ว่าอันไหนครับ
อันที่สี่ค่ะ
อันที่สี่ภาพไหนเอ่ย
ภาพที่เหมือนใส่ชฎาค่ะ
ภาพอ๋อภาพเป็นภาพนางรำใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นงานศิลปะไทย มีอีกไหมครับจิรนันท์มีอีกไหม
มีอันที่สามข้างบนค่ะ
ภาพ
ที่เหมือนเขาลอยกระทง
ภาพเป็นภาพประเพณีลอยกระทงนะครับมีอีกไหมครับ
อันที่หนึ่งไหมคะเขาช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย
อันที่หนึ่งเป็นงานประติมากรรมช้างใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจิรนันท์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ถูกครับ ถูกไหม โอเคนะครับจิรนันท์ตอบถูกต้องนะครับนะทั้ง3ภาพเลยนะครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับนะเก่งมากแสดงว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องตอบได้เหมือนกับจิรนันท์แน่นอนเลยนะครับนะทุกคนก็จะ ครูรู้ทุกคนก็คือแน่นอนนะตอบได้กันหมดแหละนะครับทุกคนมีความ นะ มีความรู้มีความสามารถนี่ครูแค่สุ่มนะครับเพราะจิรนันท์เขาก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการให้คะแนนพิเศษนะครับในการเข้าเรียนครั้งนี้เพราะเห็นว่ามีเข้ามาน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวช่วยเปิดหน้ากล้องหน่อยเร็วให้คะแนนพิเศษนะครับ ให้เปิดหน้ากล้องให้คะแนนพิเศษครับ ใครเปิดหน้ากล้องกูให้คะแนนพิเศษเลย มีจีรนันท์โอ้จีรนันท์กำลังเดินทางอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหมีเปิดหน้ากล้องอยู่4คน ในคะแนน4คนเลยนะครับ ก็มีจิรนันท์ เดี๋ยวคนอื่นรอสักครู่นะ นั่นก่อนจิรนันท์เลขที่เท่าไหร่นะ26 6นะครับ ต่อมาก็วันวิสา เลขที่เท่าไหร่นะ28วันวิสาเลขที่28ต่อมาก็สิประภา เลขที่17สิประภาเลขที่17แล้วก็ ลาลาเลขที่18เลขที่18ม2/3โอเคที่เหลือที่ไม่เปิดกล้องนี่ไม่อยากได้คะแนนใช่ไหมครับ นะ ไม่เป็นไรนะครับนะนั้นก็ให้คะแนนไปก่อน4คนนี้นะครับ ก็ สัปดาห์นี้นะครับก็ นะครับเราก็จะพูดคุยในเรื่องของงานศิลปะไทยกันนะครับนะก็จะมีอะไรบ้างครับศิลปะไทยแบบประเพณีแบบ ร่วมสมัยแล้วก็แบบอะไรนะ ประเพณีร่วมสมัยแล้วก็อะไรนะครับ
ประยุกต์ค่ะ
มีประยุกต์นะครับนะครับมีจำได้อยู่คนเดียวเลยนะครับที่เหลือเงียบหมดเลยนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของสากลกันนะครับก็จะมีอีก3เรื่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์ที่33สัปดาห์นี้สวัสดีครับไม่มีงานให้นะไม่มีไปฝึกหัดนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เออจริงอร่อยก็ได้นะ